เราอยู่ในเกมใครตายก่อนนะ ใครเป็นคนชนะ ผมว่าเนี่ย อันนี้มันชนะ กี่บาทดิ 20 บาทพอไป ว่า โอเค กด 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 โอเค ดึกโอเค ไม่เป็นไร ผมเชื่อว่าไอ้นั้นมันต้องตายก่อนทุกทีอะดูดิ ไอ้นู้นมันตัวใหญ่กว่าไม่ใช่เหรอ โอเค นี่นะ เกมมันชื่อเกมนี้นะทุกคนไปหาได้ ใครชนะ ผมว่าไอ้เนี่ยชนะ อ่ะ กดได้ทีกันนี้ เออ โอเค ดีมาก โอ้เดสใครตายก่อน อ๋อเหรอผมว่าใครตายก่อนเหรอ ไอ้สองตัวนี้นะ ไอ้นี่มันถ่วงน้ำหนัก ไอ้นี่มันต้องหล่นลงไปแล้วไอ้นี่ชนะ อันนี้ผมว่าไอ้นี่ตายก่อน ไอ้นี่ตายไอ้นี่ตายก่อน20 บาทเลยวะ อีชนะจนได้เนี่ยบอกแล้วว่ามันเออได้หน่อยอีกแล้วเนี่ย กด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 โอ้โคตรเด่นอะ ใหม่มาเดิม ใครชนะ ผมว่าไอ้นี่มันตัวใหญ่อยู่แล้วอะดูมันหันหน้า ฟัก กดได้ไม่ เออ มันชนะไอ้เนี่ยบอกแล้วไปต่อ อู้โคตรเด่น โคตรเด่น ใครชนะ เดี๋ยวนะผมขอเครื่องออกแป๊บ ไอ้นี่ชนะ ไอ้นี่ไอ้ตัวนี้นะ เอา20 บาทผมเชื่อ โอเคแล้วเห็นไหม โอเคต่อไปต่อไปเลยไปเลย เปิดเสียงเร่งเสียงแบบ ใครชนะไอ้ยไม่ใช่ใครตายก่อนอันนี้ผมเชื่อไอ้นี่มันถ่วงน้ำหนักถ่วงน้ำหนักมันถ่วงน้ำหนักถ่วงน้ำหนัก โอเค โอเคอันนี้ผมเร่งเสียงอะ ไป เออแป๊บนึง ใครชนะ ไอ้นี่ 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 ไอ้ตัวนี้ไหมฮะ นี่นะ นี่นะ แล้วพอมันเดินมาใช่ไหม นี่ ตัวนี้ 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 มันจะไม่สามารถขึ้นไปได้เลย ผมตีตาย โอเค ครับ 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 ชนะแล้ว เห็นไหมทุกคนนะ โอ้ ก็ชนะ มา ใครชนะ สำหรับใครชนะเหรอ ผมว่าไอ้นี่อะ ไอ้นี่ ไอ้นี่ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมว่าเจ้าหญิงชนะ อันนี้ผมลงไปก่อนละ เจ้าหญิงชนะอะ ทุกคน เจ้าหญิงไม่ใช่ เมื่อกี้เจ้าหญิงเตะ เห็นไหม ผมบอกแล้วว่าไอ้ตัวนั้นมันไม่มีเวร เฮ้ย อันนี้ทุบ ไอ้ตัวนี้ ใครชนะ ไอ้นี่ เออ ผิด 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 ไอ้นี่ชนะ ไอ้นี่ ไอ้นี่ ผมว่านะ อันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ เย้ เห็นไหม เร็วชนะ เห็นไหม ผมบอกแล้วชนะ โอ้ ว้าว ชนะจริง ยังไม่ได้รู้อะไรเลย ไอ้นี่ ไอ้คนข้างหลัง มันไปหยิบเพชรมาแล้วอะ ทุกคนเห็นไหม อุ้ย เจ้าหญิงตาย ผมนึกว่าจะแต่งงานเมื่อกี้ โอ้ นึกว่ามันจะแต่งงานกันแล้ว คืออะไรนี่ ผมขอปิดเพลงก่อน มันหนักหู โอเค ดีมาก ปิดละ เว็บ sorry What the fuck เห็นไหม มันไม่ต้องเปิดเพลง มันไม่ต้องหนักหูละ ดีมากอะ แล้วมันก็จัดการตัวเจ้าหญิง ผมรู้ เห็นไหม ไป เออ ว่าใครชนะ ถ้าสำหรับผมตัวนี้ ไอ้นี่ มันน่าจะแบบ fuck เร็ว เดี๋ยวก่อนนะ มันเตะรวบกันสามคนเลย ทุกคนเคยเห็นซูเปอร์โนวาไหม ซูเปอร์โนวามันเตะคนทีเดียวตายสามคนเลยเว้ย เออ ขออภัยด้วยนะ เมื่อกี้กล้องมืดนะ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า นี่คือมีดของผมอะ ใครตายก่อน ไอ้นี่มันน่ารำคาญนะ ว่าแล้ว เป็นแบบเนี้ย ไปต่อ ใครตายก่อน ไอ้นี่มันอยู่ที่หมา แล้วหมามันดูได้แค่นี้ หมาตรงนี้มันไม่ได้ เห็นไหม ซ่อนเมาส์ก่อน เลเวล 14 อยู่เลยอะ เลเวล 14 ใครชนะ ไอ้นี่อะ ไอ้นี่มันถือบาซูก้า มาแล้ว ชนะจนได้ ชี่ ทุกคนเห็นไหมผมเนี่ย ฉันเดินอยู่ดีๆ ไปไหนอะ เฮ้ย มาจากที่ไหน ช่วยด้วย โอ้ย มาเลย ตื้อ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  คุณจะให้ดาวหรือไม่ ไม่อะ โน เพิ่งเล่นแป๊บเดียว เพิ่งโหลดมาเมื่อกี้ดิ พรุ่งนี้ผมมีเกมอะไรจะให้ทุกคนดูเป็นเกมพิเศษมาก ช่วยด้วยพวกเราไปเรียกเร็ว ใครตายก่อน ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ว่าไอ้นี่ตายก่อน
เกิดขึ้นแถวนิคมอมตะซิตี้ที่ระยองเป็นเรื่อง ผู้หญิงล้วนๆเลย
เอ้าดูว่ามันจะ เป็นจำ
เลือดร้อนขนาดนี้เลยหรือ
ไปต่อ
เหตุการณ์ที่
ผมมีเกมพิเศษให้ทุกคนดูว่ามันเป็นเกมซอมบี้พวกนี้ตอนเย็นนะไปดูกัน วันนี้ผมมาถ่ายตอนเช้านะไอ้ที่เมื่อวานผมพูดว่าถ่ายตอนเย็นขอไปด้วยนะ ใครตายก่อนไอ้นี่ตายก่อน มันโยน ฝาก จะไปรู้เหรอ แล้วไอ้ตัวนั้นมันจะไปยิงทำไมเนี่ย เฮ้ยพวกเราไปช่วยกันหน่อยแล้วตอนนี้มีพวกร้าย ทำไม แต่มันอยู่ เข้าไปดู เอ้าเดินไปไหน
เรานะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวนะฮะหนึ่งก็คือ
ใครชนะ ไอ้นี่ไหม
ต้องตรวจสอบ ว่ามันโยงกันเนี่ยมาตรการป้องกันอยู่หรือเปล่า
เอ้าพี่เฉยโอ้ อะไรเนี่ยโดนัก อ๋อไอ้ดัด ไอ้เขียวชนะชัวร์ ไปแล้วไปไปข้าม อะไร ใครชนะ ว่าไอ้นี่ชนะ ใช่ไหม เฮ้ย มืดมากเพราะมันไม่ค่อยมี คุณจะซื้ออันไหนดีทุกคนเอาเป็นเรื่องชีวิตก่อนก็แล้วกัน เอ้ยเอ้ยอย่าทุบเลย ใครตายก่อนว่าไอ้เนี่ยไอ้นี่มันตายก่อน ไอ้คน
ที่หลุดออกมาแล้วก็โยนแบบนี้
ถ้ามันซื้อตามะโยนตายนะถ้ามันคนที่กล้ามใหญ่มากตัวเก้าอี้ตายหมดเลยอะ โคตรเด่น
ที่อยู่ย่านเดียวกันซึ่งมันก็ไม่ไกลจากที่ทำงาน
ลิฟ
ประสงค์ด้วย
เอิบ
ช่วยแต่กลายเป็น
เอิบเอิบ
โยนตก
ว่าไอ้ นี่มันไปลุกไอ้นี่มันโยนระเบิดเข้าไป
สวน18 คน
ดูเรื่องดีๆกันบ้าง ที่
ไปต่อ
ของคุณผู้ชมจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ให้เงียบไหมเราจะทำงาน
ไม่จะคุยกันอีกเหรอ ไอ้นี่ชนะไอ้นี่มันเริ่มโมโหแล้ว
ไม่โยนตำรวจไม่มาจับเหรอ
เจ้าหน้าที่ ข้ามหมู่เกาะอ่างทองเองก็บอกว่าไม่เคย
ดีอะ
แบบที่มารวม
ดีมากโคตรเด่น
เลยมากตัวสองตัวหรือมากสุดตัวเนี่ย แถว
ไป
ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองแล้ว ส่วนหนึ่ง
ไอ้นี่ตายก่อน
ชัวร์
แล้วมันก็ ในศึก
เห็นไหมนะ เมื่อกี้คนที่มาโยนใส่หน้าไอ้นั้นแล้วก็ไปถึงไอ้นั้น จบ ไป โคตรอะไรเนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ย
มาเดี่ยวแล้วก็มารวมฝูงเพื่อจับสัตว์
อุ้ยโจโจประตูโจ
เต้นเดี๋ยวกี้ ไอ้นี่มันตาย
ในช่วงกลางวันนี้เพราะว่าตรงนี้ขาวอยู่ด้านหน้าจะได้เห็นภาพแบบนี้
มันไม่สนใจอะไรเลยข้างหน้ามันมีนั้นอยู่
ยิงไหลเฉยๆคุณผู้ชม
ไป
ตำรวจรวบมือได้
มันจะให้หรือไม่
ซึ่งตำรวจสอบถาม
สีดอง
คุณผู้ชมว่าที่ต้องยิง
โอเคครับทุกคนก็
ขอจบแค่นี้ก่อน โอเคจบแค่นี้ก่อนนะ จบด้วยด่านสุดท้าย โอเคไหมจบด้วยด่านสุดท้าย
โอเคบายปิดด้วยไหมอะ